สวัสดีครับร้าน MyCom นะครับ เราจะเอาอาการเสียมาให้สมาชิกของเราดู หรือว่าในสมาชิก YouTube ของเราดูนะครับ ว่าอาการเสียตัวนี้มันคืออะไร ถ้ามองตอนนี้ผมไม่ทราบว่ามันเห็นหรือเปล่านะครับ อาการเสียของมันก็คือเวลาเรารันกราฟิกหนักๆนะครับ ตัวกราฟิกหรือตัวภาพจอเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเหมือนเม็ดทรายเป็นเหมือนแสงยิบยิบยับยับยิบยิบยับยับนะครับผม อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการ์ดจอ MSI GTX หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดจิกนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เลยที่เรากำลัง test อยู่นะครับ อ่า กล้องนี้มันอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการซูมให้มันใกล้ๆ ยกออกไปเลยดีกว่าเนาะ อ่า เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวเรามาตั้งโฟกัสใหม่ อ่า เห็นไหมครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับ มันจะขึ้นเป็นเม็ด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 อยู่ เห็นไหมครับ มันจะเหมือนประมาณเหมือนแสงยิบยิบยับยับยิบยิบยับยับอ่ะ อ่า ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าเนาะ มันจะมองยากนิดนึงนะครับ แต่เท่าที่ดูก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นแสงยิบยิบยับยับ ซึ่งโดยรวมแล้วมันไม่น่าจะมีถูกต้องไหมครับ อันนี้เมื่อวานก็ได้มีมาหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นของ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ มีมาเมื่อวานเลยแต่เราไม่ได้ทำการถ่ายคลิปไว้นะครับ อันนี้เป็นโอกาสอันดีเลย คือมีมาอาการนี้เหมือนกันเราเลยมาทำการถ่ายให้ดู เมื่อของเมื่อวานที่เราซ่อมไปของ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti อันนั้นเราซ่อมผ่านนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าจะซ่อมผ่านเหมือนตัวเมื่อวานหรือเปล่านะครับ ไอ้ตัวนั้นซ่อมผ่านแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ แต่ตัวนี้เราจะมาถ่ายคลิปไว้เพื่อว่าถ้าเกิดมันผ่าน เราจะได้รู้ว่าอาการเสียของเพื่อนๆที่มีอาการเหมือนเม็ดทรายขึ้นเป็นยิบยับยับยับเนี่ย เราจะสมควรซ่อมอะไรดีระหว่างเม็ดแรมกับตัวชิปการ์ดจอ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองซ่อมที่ตัวชิปการ์ดจอเลยแล้วกันนะครับ เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะผ่านไม่ผ่านก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ run load ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มันไม่เป็นอะไรนะครับ พอ run load ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันก็จะมีอาการลักษณะเป็นแบบนี้ ตอนนี้โหลดมันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เป็นการ์ดจอตัวนี้เลย อุ้ย เดี๋ยวไปโดนล้มนะครับ ซวยเลย อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการซ่อมชิปแล้วค่อยมาถ่ายดูอีกทีนึงครับ ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เราก็มาซ่อมชิปเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับผม อันนี้ก็รอดูว่าอาการตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราซ่อมชิปไปมันจะหายหรือเปล่านะครับ เราต้องมาลุ้นกันนะครับ เพราะว่าตัวที่ทำไปก่อนหน้านี้มันหายนะครับ แต่เราไม่ได้ทำคลิปไว้ ตัวนี้ต้องมาลุ้นนะครับ หวังว่ามันคงจะหายนะครับ ไอ้ส่วนที่ไม่หายแล้วก็ลงไปเยอะแล้วนะครับ หายไหมคงหายเหอะ โอเค ลูกค้าเขาจะได้เสียตังค์แบบสบายใจนะครับ เพราะว่า เสียตังค์แล้วหายก็โอเค ถ้าเสียตังค์แล้วไม่หายนี่ก็คือจะคิดหนักนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะไป test ตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มัน run ตามระบบ process ไปก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิก็กำลังไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่ามันคงจะ หายจะใช้งานได้แล้วกันนะครับ เราได้ทำการซ่อมที่ตัวชิปการ์ดจอไปแล้วนะครับ มันคือมันไม่ผ่านนะครับ มันก็ยังไปเป็นเม็ดทรายอยู่ตอนที่เรา test นะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะซ่อมให้อาการไอเม็ดทรายๆเนี่ยหายไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะลองซ่อมเม็ดแรมดูนะครับ เม็ดแรมที่เราจะซ่อมก็คือมีหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดหกเม็ดเจ็ดเม็ดแปดเม็ด ตกเลขไปเนี่ยเออแปดเม็ดนะครับ คือเราจะมาลองซ่อมที่ตัวเม็ดแรมเลยนะครับ ก็คือไปขึ้นเครื่องเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะลองดูว่ามันจะหายหรือเปล่า ถ้ามันไม่หายก็คือ <laughs> หมดปัญญาแล้วครับ มันก็น่าจะเสียอะไรตัวใดตัวหนึ่ง เช่นในนี้คือการ์ดจอเสียหรือว่าเม็ดแรมเสีย สักเม็ดหนึ่งแต่เราไม่รู้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองรีชิปของตัวเม็ดแรมแล้วกันนะครับ เพราะการ์ดจอเราลองรีไปแล้วแล้วมันก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาลองรีเม็ดแรมดูนะครับ ว่ามันจะผ่านไหมเนาะ โอเค เราไปทำการรี เม็ดแรมกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปอีกทีหนึ่งตอนนี้เราจะไปซ่อมตัวนี้นะครับผม ซ่อมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ครับ เราจะทำมันทุกเม็ดเลยนะครับ ทีเดียวแล้วเราไปทำการ test อีกที test ผ่านไม่ผ่านยังไง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เอ้ย สวัสดีทำไม เดี๋ยว <laughs> พักคลิปไว้ก่อนครับ โอเค ตอนนี้เราก็ซ่อมเม็ดแรมได้ไปแถวนะครับ คือแถวที่ตรงๆนี่เลย แถวนี้ นะครับ ก็ตอนนี้กำลัง stop ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะทำแถว ทำฟากขนุนต่อนะครับ แล้วก็มาฟากคันนี้ ตอนนี้แถวแรกเสร็จไปแล้ว เราก็คือเป็นการ rebond ชิปบนเครื่องยกชิปนะครับ โอเค ตอนนี้เสร็จแถวแรกแล้ว เดี๋ยวเราจะทำแถวสองและแถวสามแล้วก็จะมาถ่ายสรุปกันนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อ่า หลังจากที่เราได้ซ่อมเม็ดแรมมาแล้วนะครับ ก็คือผมได้ test ไปก่อนแล้วครับ ก่อนที่เราจะมาทำการถ่าย ก็คือโดยรวมแล้วมันก็คือไม่ผ่านนะครับ มันก็ยังเป็นเม็ดทรายอยู่เหมือนเดิมอ่ะ มันยังเป็นเม็ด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 อยู่เหมือนเดิมเลยครับ คือใช้ไม่ได้อะครับ น่าจะถ้าเกิดจะทำจริงๆ อาจจะต้องยกออกมาเป็นลอง rebond เป็นเม็ดตะกั่วครับ เพราะว่าได้ลองแล้วมันไม่ผ่านนะครับ ได้ทำการ test ไปแล้วนะครับ คือมันไม่รอดครับ อ่าครับเนี่ยมันก็ถ้าเรากล้องส่องดีๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเม็ดทรายเม็ดทรายนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันอาจจะไม่เห็น โดยรวมแล้วคือถือว่ามันไม่รอดนะครับ มันไม่ได้ มันยังขึ้นเป็นเม็ดทรายอยู่ครับ กล้องมันอาจจะไม่เห็นนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย กล้องมันจะขึ้นเป็นเม็ดทรายเม็ดทรายนะครับ โอเค แต่โดยรวมมันก็คือไม่ได้นะครับ คือเราบอกได้เลยครับ <laughs> อาจจะไม่ต้องถ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ลองใช้โปรแกรมที่เขาใช้ขุดดูเนาะว่ามันมีปัญหา error ไหมการ์ดจอที่ผมเคยเล่าตอนต้นๆนะครับ ที่บอกว่าซ่อมเม็ดแรมอะ ซ่อมเม็ดแรมแล้วเอ้ยซ่อมชิปการ์ดจอแล้วเม็ดทรายมันหายนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่หายนะครับ แต่ตัวนั้นเขาใช้ขุด ขุดเหรียญไม่ได้นะครับ ใช้โปรแกรมอะไรเนี่ยทีเล็กที่ลูกค้าเขาแนะนำมานะครับ แล้วเข้า Ethereum อะไรเนี่ยแหละครับ แต่ของคนนั้นเนี่ยคือเขาหายจากเม็ดทรายนะครับ แต่เขามาใช้ขุด ขุดบิตคอยเนี่ยขุดไม่ได้นะครับ พอขุดแล้วปุ๊บมันขึ้นค่า error เลยนะครับ อ่าขึ้นแบบนี้เลยครับ แต่ตัวนั้นมันหายครับเออแปลกนี่ครับอาการไม่ อาการขึ้นคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนั้นเม็ดทรายหาย แต่ตัวนี้ไม่หายนะครับ และก็ใช้ขุดบิตไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้น error เหมือนกันเลยติดปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็สรุปโดยรวมแล้วตัวนี้เรา test ไม่ผ่านนะครับ ซ่อมไม่ผ่านนั่นเอง โอ้ขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ ที่เสียเวลามาซ่อม วันนี้ซ่อมนี่เกือบครึ่งวันเลยครับ เสียเวลากับมันเยอะมากเลยซ่อมทั้งตัวชิปการ์ดจอแล้วก็ซ่อมเม็ดแรมโดยรวมแล้วก็คือ ไม่รอดนะครับ ไม่หายอาการเม็ดทรายและหายอาการ error ด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้ถ้ามันไม่หายเม็ดทรายเนี่ย ผมว่าตัวชิปการ์ดจอเนี่ยมันน่าจะไปแล้วล่ะ มันไม่น่าเสียเม็ดแรมหรอกครับ ผมว่าน่าจะเสียที่ตัวชิปเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเมื่อวานลูกค้าที่เขาทำอาการแบบนี้เลยที่เป็นเม็ดทรายเขาหายจากเม็ดทรายนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่หายแสดงว่า ตัวนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ตัวชิปจอจะเสียนะครับผมเพราะว่าตัวเมื่อวานเราซ่อมผ่าน แต่เราไม่ได้ลงคลิปไว้ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเจออาการแบบนี้อีก ก็เลยเรามาทำตัวนี้ที่เผื่อจะผ่านแหมจะได้ปิดคลิปสวยๆนะครับ คือโดยรวมแล้วตัวนี้ซ่อมเม็ดทรายไม่ผ่านครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอตัวที่ซ่อมผ่าน เราก็จะมาทำการถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะหวังว่าจะเจอตัวที่มันซ่อมผ่านแล้วกัน ลูกค้าจะได้รู้ความเสี่ยงไปด้วยนะครับ ว่าการซ่อมชิปทุกครั้งเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะได้มันน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้เนี่ยมันเยอะกว่า ลูกค้าจะได้เข้าใจก่อนเวลาซ่อมชิปเนี่ยมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงอยู่เนาะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับลูกค้า หรือว่าคนที่อยากจะลองซ่อมดูนะครับ อยากตัดสินใจลองเสี่ยงดูก็เสี่ยงได้นะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับ มันไม่ได้ผ่านทุกคนนะครับ โอกาสผ่านมันก็ค่อนข้างน้อยอยู่ อย่างตัวที่ผ่านเนี่ยก็คือถือว่าโชคดีไป อย่างตัวนี้มันไม่ผ่านนะครับ เรากะจะมาปิดคลิปดีๆท่าไหนสวยๆท่าไหนมันไม่ มันไม่ได้ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ ว่ามันซ่อมไม่รอด โอเค ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ